วันนี้วันฮาโลวีน ถ้าพูดถึงฮาโลวีนเราต้องมาทำอะไร แน่นอนต้องมีเรื่องอะไรผีๆ ผมเองก็ชอบเรื่องผี เป็นคนที่ถูกใจกับเรื่องผี วันๆดูแต่ผี วันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลย ชอบดูแต่ผี เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นเกมผีกัน แต่ก่อนอื่นเลยนี่เราอยู่กับคอมเซ็ต JIB มันคือคอมเซ็ต Maru หนึ่งห้าสาม เซตนี้บอกเลยว่าโคตรเด็ด ที่เด็ดเด็ดตรงไหนเด็ดตรง ซี พี ยู เขามาพร้อมกับ ไอ ห้า หนึ่งสี่หกศูนย์ศูนย์ เค ตัวนี้รุ่นใหม่ล่าสุดเพิ่งเปิดตัวมาเลย การ์ดจอนี่ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ ตัวแรงเลยก็ว่าได้ แรมนี่จัดไป สามสิบสอง กิกะไบต์ Kingston Fury อาร์ จี บี บอกเลยว่าโคตรโหด และที่ขาดไม่ได้เลย เซตเนี้ยสวยและต้องเย็นด้วย ชุดน้ำนี่มาพร้อมกับ Thermaltake ที เอช สามหกศูนย์ เอ อาร์ จี บี จัดการความร้อนของ ไอ ห้า หนึ่งสี่หกศูนย์ศูนย์ เค ได้อยู่แน่นอน เพราะว่าไม่ธรรมดาเรื่องความร้อนตัวนี้ แต่ก็แลกมาด้วยความแรงที่มากกว่าเจนเก่านั่นเอง อ่ะ อย่าลีลาให้ช้าที คอมสวยแบบนี้ ปรับไฟแจ่มๆหลอนๆหน่อย ปิดไฟสลัวๆหน่อย เดี๋ยวเรามาลองเล่นเกมผีกันดีกว่า ตอนนี้เราอยู่กับเกม Dead Space Remaster หรือว่าเกมตายอวกาศ บอกเลยว่าโคตรโหดเลือดสาดอย่างหลอนนะบอกเลยมา อย่าลีลา หูฟังไปไหน หูฟังกูวางไว้ไหนแล้ว อ๋ออยู่นี่ ตอนนี้เราเข้ามาในเกม Dead Space แล้วนะครับ กราฟิกเราปรับเป็น สอง เค เลยนะ แล้วก็คุณภาพกราฟิกต่างๆครับ เปิด ดี แอล เอส เอส เป็น Quality ที่เหลือกราฟิกเป็น Ultra สุดหมดทุกอย่าง เน้นภาพสวยเพิ่มความหลอน แต่จะมีอะไรมาฟึบฟับฟึบฟับให้เราตื่นเต้นตกใจเล่นเป็นบางครั้งบางคราว ระหว่างนี้เองครับ ซี พี ยู ของเราทำงานไปที่ประมาณ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ กับ ไอ ห้า หนึ่งสี่หกศูนย์ศูนย์ เค แล้วการ์ดจอก็ทำงานเต็มที่เลย บรรยากาศในยานนี่มันจะหลอนไปไหนเนี่ย ไม่แน่ใจว่าไอยานนิชิมุระนี่เขาติดหลอดไฟหรือเปล่า อุ้ยเชียเชียอะไร โอ้โหมาเป็นตัว อ่า เจอแขนหนึ่งข้าง อี อีแหวะ อีแหวะ อ่า นี่ครับ ได้พลังมาแล้ว เราไม่ไปให้ประตูมันหนีบแขนเล่นแน่นอน เราได้ Stasis Module มาครับ โฮสอิม โอเค เล็งปั๊บ กด C ฟืบ อ่า Slow Motion นี่ แบบนี้ง่ายๆ อ๋อ มันกด C ไม่ใช่กด E ไอ้กด F ทุกอย่างต้องมีสติ อย่าตื่นเต้นตกใจ ไม่มีอะไรน่ากลัว ไม่ไม่มีอะไรน่ากลัว กูกลัวก็ได้ เราไปทางนี้ครับ unlock เรียบร้อย เปิดแล้วผ่าเข้าไปเลย ขอ ขอรูดของกันแป๊บนึง มีอะไรให้เราใช้ประโยชน์ได้บ้างแถวนี้ เอาเก็บให้หมดทุกสิ่งของบริษัท คือทรัพย์สินของเรา รู้สึกเจ้าของเก่าเขาไม่ได้ใช้แล้วแหละ น่าจะแปลงร่างเดินแห่ๆไปด้วยยานละ ให้เราจัดการเชื่อมต่ออะไรสักอย่างหนึ่งอ๋อ ตรงนี้กด กด กด เดี๋ยว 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 อุ้ย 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 มากี่ตัว มาหนึ่งตัว ยิงให้โดนหัว แล้วก็หลบ หลบ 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 อุ้ย ไม่ตาย ไม่ตาย ตายไหม ไม่ตาย ไม่เอา ไม่ดื้อ เอ้ยล้มล้มทีล้มทีล้มทีล้มไม่ยอมล้มไม่ยอมล้มอุ้ยอุ้ยมึงไม่ล้มกูจะล้มแทนแล้วนะโอเคขอกระสุนหน่อยละกัน มีอะไรไม่รู้ครับเก็บมาให้หมดโอเคกดตรงนี้ อ่านั่นไงตามสคริปต์เลยกดปุ๊บแม่งโผล่มาแห่กูปั๊บเลยอ้าว ไอ้ไอ้นี่สองเม็ดร่วงเว้ย ไอ้ตัวเมื่อกี้รู้สึกจะสามสี่เม็ดไม่หมดแม็กยังไม่ตายเอามาอีกแล้วอุ้ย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 ยิงแบบตื่นตระหนกตกใจ ตัวอะไรโผล่มาอืมเอาเข้าไป แล้วใครสีไวโอลินแบบออดแอดออดแอดเสียงนี่แบบเหมือนใครมาเลื่อยไม้อยู่ข้างหู อันนี้เมื่อกี้มันติดปั๊บใช้พลังใส่ปั๊บโอเค ยังไม่เชื่อมต่ออีกเหรอ โอเคปึ๊บปั๊บโอเค เรียบร้อย connect เรียบร้อยกดปุ่มโอเคทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยเตรียมตัวเตรียมตัว เอ้ยมาโอ้โหย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อยู่ๆโผล่มาทั้งทีไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย มาโหรีบรรเลงเลยทีเดียวเอาเข้าไปโอ้โห โอ้ยโอ้ย เออยิงอือหือ บอกเลยว่ายังหลอน โผล่มาข้างหู โปรเกรสนานจังเลยอะนายอะทำไมนายไม่ทำเครื่องให้มันไวกว่านี้หน่อยอะ เราจะหัวใจวายตายอยู่แล้วเนี่ยไอ้พวกนี้ก็โผล่มาเรื่อยๆเลยโอ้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 ย อือ หัวหายแล้วยังตามมาหลอกหลอนอีกโอเคครับติดตั้งแทรมเรียบร้อยแล้วตอนนี้ครับ ซี พี ยู ฮะทำงานชิวๆอุณหภูมิ แปดสิบ องศา เก้าสิบ องศา เย็นๆครับไม่ถึง เก้าสิบ ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ โดยประมาณ การ์ดจอก็ประมาณ ห้าสิบหกสิบ องศาถือว่าเย็นมากนะถ้าเทียบกับการ์ดจอรุ่นเก่าๆ เดี๋ยวนี้ไม่เน้นไม่มันอะไรอะไรมาแห่แถวนี้เอ้ยเฮ้ย ซึ่งภายในยานครับมันก็จะเป็นทางเดินมืดๆแคบๆนะฮะตอนนี้ frame rate ของเราครับอยู่ในช่วงประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ เฟรมนะฮะก็คือเล่นได้ลื่นๆเลยไม่มีกระตุกด้วยแล้วใครใช้กับพวกหน้าจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์เนี่ยบอกเลยว่าเซตนี้โอ้สบาย มันมามางองแงงงองแงงอะไรแบบเอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวโอ้ย ล้มเฉยเอ้า ตายเฉย
เดี๋ยวพูดไปเกมต่อไปก็ได้
โอเคอ่ะนี่เกมแรกเหรอ โอเค เมื่อกี้ได้ได้ เมื่อกี้เราก็เราจะจะอะไรโอ้ย มาเป็นแขนไม่แน่ใจว่าบั๊กหรือเปล่าอ่ะประมาณนี้ไง Dead Space แค่นี้ก็หัวใจจะวายแล้วเดี๋ยวเราไปลองเกมต่อไปกันดีกว่าครับไป มาต่อกันครับตอนนี้เราอยู่กันในเกม ดบดล Dead by Daylight ตายโดยแสงแดดแห่ปรับกราฟิกสุดหมดทุกอย่าง ภาพนี่สวยคมเราต้องทำยังไง เราต้องทำตัวแบบไหน ไอเราก็ว้าวุ่นเลยทีนี้ทำตัวไม่ถูกเสียงนี่หลอนมากเลยเนี่ยย่อก่อนแล้วกัน อ้ายมาแล้ว วิ่งก่อนละไอ้ซ่อมก็ซ่อมไปเลย ขอไปที่อื่นก่อนแล้วกันอ๋อโดนสับโดนสับหนึ่ง ตายแล้วคุณต้องไปหลบตรงไหนเนี่ยต้องทำยังไงต้องทำตัวแบบไหนต้อง เออเออเออไปช่วยใคร ไอเราก็ว้าวุ่นเลยไม่เคยเล่นมาก่อนเลย Dead by Daylight เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนนะฮะเล่นขัดใจวัยรุ่นก็ต้องขออภัยด้วยเห็นเสาแขวนนั่นไหมรู้อย่างเดียวว่าต้องถอนเสาถอนเสาก่อนแม่งเลยนี่ โอเคถอนหนึ่ง มีฮงมีฮีลอะไรไหมแถวนี้เอาเพื่อนเราโดนแขวนไหมเหรอเอาเพื่อนเราโดนอุ้มไปแล้ว โอเค ต้องตั้งใจดีๆดู Quick Time Event เล่นให้หมดกดให้ทันระหว่างเพื่อนเราโดนอุ้มอยู่เนี่ยเอ้าชิบหายกดผิดเอ้าวิ่งแล้วทีนี้ตื่นเต้นไปหน่อยถอนเสาถอนเสา ถอนเสาแป๊บนึงนี่ โอเค หวัดดีเพื่อนฝูง ฉันมาช่วยแล้ว ลงมาลงมาแล้วโอเค วิ่งกันวิ่งกันวิ่งกันหวังว่าคงไม่มีใครตามมาสับตูดแล้วนะ ดูไม่ค่อยน่าไว้วางใจเท่าไหร่เนาะบรรยากาศแบบนี้ มันโผล่มาสับหลังเรานี่ว้าวุ่นเลยทีเดียวโอ้ยเชี่ยมาแล้วโอ้ยเพื่อนหรือเปล่าเอ้าเชี่ยเพื่อนโอ้ยกูตกใจ ไอเราก็ไม่เคยเล่นซะด้วย ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย เอ้ยมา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 พ่อมาแล้วโอ้ยเอ้ย โดนกับดักวิ่งเลยนี่อ่ะไอ้โดนสับเรียบร้อย สองเลย โดนไปสองอ้าวอุ้มกูด้วยเรียบร้อย เออเบงก่อนละอยู่ไม่ได้แล้วตอนนี้โชคดีนะเพื่อนฝูง นอนอยู่นั่นน่ะนอนไปก่อน เอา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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนหรือเพื่อนหรือใครเพื่อนหรือผีเพื่อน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 เราก็ตกใจแหละโอ้โห โอเคเออบึ้มอีกแล้วทำไมมันบึ้มง่ายอย่างนี้เนี่ยปะโท โอเคหมดแต่ตื่นเต้นกับเกมมาแล้วโอ้ยโดนสับอีกแล้ว โอ้ย เอาละฮะระหว่างนี้เราก็มาดูอุณหภูมิ ซี พี ยู ครับอยู่ที่ห้าสิบองศานะครับแล้วก็อุณหภูมิ อ่าเออดิ้นแป๊บนึงดิ้นอ่าหลุดแล้วเว้ยหลุดก็บ้าแล้วโดนแขวนเฉยอุณหภูมิ ซี พี ยู ครับเล่น Dead by Daylight นี่ frame rate หนึ่งร้อยยี่สิบไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบนะแล้วก็ อุณหภูมิ ซี พี ยู เนี่ยประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ องศานะครับการ์ดจอก็ชิวๆฮะ เป็นเกมที่ใช้เอ่อไม่ได้เยอะอะไรมากมายโอเค ขอทุกก่อน frame rate นี่นิ่งๆหนึ่งร้อยยี่สิบ เจ็บเจ็บหน่อยแต่ก็ต้องทนมาแล้วมาแล้วอ้าวตายแล้วเราต้องรอดเราต้องรอดเราต้องรอดไปช่วยเป็นภาระกับเพื่อนโอเคขอบคุณมากเลยเพื่อน <laughs> เกือบตายเจ็บเจ็บโอ้ยนั่นผีนั่นเอาจุกจุกจุก วิ่งสยบหลบผีหนีหนีหนีโอ้ยแล้วก็วิ่งตามมาอยู่ตรงนี้เอาวิ่งวนไม่ได้รอเลยล่ะตามหลังมาแล้วโดนสับอีกแล้ว โอ้ย ขยันสับกูเหลือเกินส่องมันส่องมันโอเคส่องมันแล้วมาแสบตาแล้ววิ่งก่อนวิ่งก่อนตามหลังมาแล้วโอ้ยโดนสับอีกแล้ว สงสารเพื่อนจังเลยเอาล่ะโดนอุ้มอีกแล้วรู้สึกจะเครียดเดินอุ้มแม่งเลยทีนี้ ดิ้นดิ้นสองดิ้นสามดิ้นสี่ดิ้นห้าดิ้นหกหลุดมาอ้าวโดนแขวนนึกว่าหลุด โอ้เรียบร้อยเกิดใหม่อ่า ก็ประมาณนี้ครับ ไม่เน้นช่วยเน้นเป็นภาระโอเคครับกับ Dead by Daylight เป็นไงกันบ้างครับกับเกมผีทั้งสองเกมที่เราได้เล่นไปนะครับสำหรับใครที่เป็นชมรมคนชอบผี อยากซื้อคอมไว้ชวนสาวๆมาดูผีที่ห้องเราก็สามารถมาซื้อกันได้ครับที่ JIB และนี่เองครับคอมเซ็ตใหม่ล่าสุด Intel Gen สิบสี่ สเปคสุดๆแบบนี้ครับก็มีให้ซื้ออย่างเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็น ไอ ห้า หนึ่งสี่หกศูนย์ศูนย์ เค ไอ เซเว่น หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ศูนย์ เค หรือ ไอ เก้า หนึ่งสี่เก้าศูนย์ศูนย์ เค นะครับและยังมีของแถมอีกเยอะแยะมากมายครับรวมถึงประกันขั้นเทพจาก JIB ครับเสียส่งซ่อมเปลี่ยนใหม่ให้ใน สามสิบ วันและผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้นานสูงสุด สิบ เดือนอีกด้วยและวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ JIB Channel ครับเพียงเท่านี้นะครับวันนี้สวัสดีครับ